มันเป็นห้องกระจกหมดเลยเนาะบรรยากาศแบบ
สวยมาก
ถ้ามาถ่ายรูปตอนแบบหัวค่ำเย็นๆนะ
ฝั่งตรงข้ามของบาร์ก็ยังมีเป็นกำแพงเนอะแล้วก็เป็น paint ลายดอกไม้สวยมาก ก็เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยๆอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะ
โซฟุโตะคานิโร ก็คือแบบว่าจะเป็นเนื้อปูสอดแทรกอยู่ข้างในใช่ป่ะแล้วก็ตัวข้างนอกอะที่เป็นปูทอดอะก็กินได้ด้วยนะเดี๋ยวน้องขอชิมให้ได้กันนะ
โซนนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของคาเฟ่ทุเรียนนะคะ ก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ เป็นบาร์นั่งกินขนมชิลๆแล้วก็ถ่ายรูปกันค่ะ ต้นไม้น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจอจูน
และออุ้มค่ะ
กับจอจูนเอนจอยนะคะ วันนี้จอจูนก็อยู่ที่ร้านทุเรียนนิซึมคาเฟ่
แอน Nigiwai Cuisine อยุธยา
อยุธยา ต้องบอกว่าร้านเนี้ยค่ะ มีพื้นที่กว้างขวาง มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในมีมุมไหนสวยๆกันบ้างค่ะ ไปเลย
ค่ะตอนนี้นะคะอยู่กันที่โซน Glass House แล้วมันเป็นห้องกระจกหมดเลยเนาะบรรยากาศแบบ
สวยมาก
ถ้ามาถ่ายรูปตอนแบบหัวค่ำเย็นๆนะ
ที่เปิดไฟเนาะหรือ่มากินดินเนอร์
ใช ใช่บรรยากาศน่าจะดีโรแมนติกอยู่
สวยมาก แล้วก็ด้านหลังเราในโซนนี้ก็จะเป็นบาร์อาหารญี่ปุ่น ซึ่งโซนนี้จะมีเชฟที่จะแล่แซลมอนสดๆซาซิมิสดๆ แล้วพร้อมเสิร์ฟให้เราเลย ต้องบอกว่าโซนนี้นอกจากจะมี glass house ที่เป็นกระจกสวยงามแล้วอะฝั่งตรงข้ามของบาร์ก็ยังมีเป็นกำแพงเนอะแล้วก็เป็น paint ลายดอกไม้สวยมาก ก็เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยๆอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะ
หิวแล้วอะ
ไปสั่งอาหารกินกันไหม
ไป
ไป
ออกมาแล้วครับ เป็นซูชิสไตล์ฟิวชั่นของ Nigiwai Cuisine นะครับผม
เชฟคะแล้วทำไมนะข้าวอะค่ะมันถึงเป็นสีนี้อะคะ
ของเราใช้เป็นน้ำส้มแดงคืออากาสึนะครับ เป็นน้ำส้มหมัก 5 ปีขึ้นไปสไตล์เอโดะ
ทำไมเราถึงต้องใช้น้ำส้มสไตล์เอโดะอะไรอย่างเงี้ยหมักด้วยอะ
จริงๆแล้ว ถ้าน้ำส้มที่หมัก 5 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีรสชาติที่กลมกล่อมและก็ไม่ได้กลิ่นฉุนเกินไปทำให้เหมาะกับการทานกับปลาดิบ
ก็จะได้รสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับผมก็จะชูรสชาติเนื้อปลาขึ้นมากกว่านะครับผม
สุดยอดเลยค่ะเชฟ
และของเราข้าวจะเป็นสายพันธุ์โฮชิฮิการิด้วยนะครับญี่ปุ่นที่ปลูกในจังหวัดนิงาตะของญี่ปุ่นนะครับจะเป็นข้าวสายพันธุ์ที่ญี่ปุ่นนิยมใช้ทำซูชิ ครับผมจะให้รสชาติความหอมหวานของตัวข้าวนะครับเมล็ดข้าวที่เต็มแล้วก็ไม่แตกหักง่ายนะครับ
แล้วอันเนี้ยมันมีอะไรบ้างเหรอคะ
ถ้าจะเป็นเมนูนี้จะเป็นเมนูขุมทรัพย์นะครับเป็นเมนูขุมทรัพย์เนี่ยจริงๆแล้วเชฟอยากจะรวมตัวที่เป็นวัตถุดิบที่มีคุณค่าเช่นปลาทูน่า bluefin ฮามาจินะครับแล้วก็จะเป็นตัวของแซลมอนแต่การทานนะครับใช้ห่อตักแล้วก็ห่อแล้วก็ทาน
เอาสาหร่ายห่อทาน
ใช่ครับเป็นสาหร่ายนะครับผม
โซฟุโตะคานิโร
อืม
ก็คือแบบว่าจะเป็นเนื้อปูอะสอดแทรกอยู่ข้างในใช่ป่ะแล้วก็ตัวข้างนอกอะที่เป็นปูทอดอะก็กินได้ด้วยนะเดี๋ยวน้องขอชิมให้ได้กันนะ
เต็มปากเต็มคำ
มันมีความกรอบอะ ความกรอบของเนื้อปูอันเนี้ยเหมือนเขาเอาปูที่ ทอดอันเนี้ยไปใส่ในนั้นเลยอะ
อ๋อ อันนี้คือข้างในก็คือเนื้อมันแล้วก็ข้างนอกเนี่ยตัวมันหวาน
ใช่
อุ้มตัวเนี้ยซาซิมิไซส์ S เองนะแต่แบบได้เยอะมากเลยอะ
โห เยอะมากเลยอะอุ๊ยขอได้ไหมอันเนี้ยขอชิมก่อนนะมันดูสดมากเลย
เนื้อเด้งๆเลย
ชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะพี่จูน
เข้าไป มาก ชิมมั่งดีกว่า
สดมาก
อันนี้เป็นอะไร
ไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะ
อื้อหือ
อร่อยไหม
สดมาก มาต่อเมนูนี้ดีกว่าหอมมากคานิมิโซะมันปูแล้วก็ย่างเตาร้อนๆคือกลิ่นแบบเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆไงกลิ่นเตะจมูกมาก ขอชิมกันนะร้อน อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
กลิ่นมันหอมมากเลยนะ
อร่อยมาก
อืม อิ่มแล้วอ่ะอิ่มมาก
อิ่มเหมือนกันแต่ว่าจริงๆอ่ะเขามีของหวานด้วยนะเป็นคาเฟ่ทุเรียนแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเดินย่อยกันในสวนกันก่อนดีกว่าเพราะว่าในสวนเนี่ยสวยมากแล้วก็มีตรงที่บอกว่าเป็น playground ไว้ให้เด็กเล่นด้วยเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันก่อนดีกว่า นอกจากจะมีอาหารที่หลากหลายทั้งคาวทั้งหวานแล้วนะคะภายในร้านก็ยังมีมุมถ่ายรูปอีกเยอะเลยแล้วก็ยังมีตัว playground ที่ไว้สำหรับผู้ปกครองมาทานอาหารแล้วพาลูกๆมาก็ปล่อยให้ลูกๆเล่นตรง playground ได้เลยค่ะ เก็บไม่หมดสักทีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ต้องบอกว่าแบบเตรียมชุดสวยๆมาถ่ายรูปกันเลย แล้วก็ถ่ายรูปจนหิวแล้วเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวไปกินขนมหวานต่อกันดีกว่า
ไปที่คาเฟ่ทุเรียนเนาะ
ใช่ไป ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในโซนของคาเฟ่นะคะ ซึ่งจะเป็นคาเฟ่ทุเรียน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์ที่ไว้สั่งเครื่องดื่ม แล้วก็เมนูขนมหวาน โซนนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของคาเฟ่ทุเรียนนะคะ ซึ่งตกแต่งสีเหลืองขาวน่ารักมากเลย แล้วก็มุมนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นได้นะคะ เป็นบาร์นั่งกินขนมชิลๆแล้วก็ถ่ายรูปกันค่ะ ต้นไม้น่ารักมากเลย แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้น2นะคะ ซึ่งบรรยากาศนี้คือกว้างขวางมากชั้น2ที่นั่งเยอะมากไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วร้านจะเต็มจะไม่มีที่นั่ง เพราะว่าร้านนี้รองรับคนได้เยอะมากเนาะโต๊ะนั่งเยอะมาก
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันมุมนี้สวยมากเลย คือมานั่งทานอาหารแล้วก็ชมวิวในสวนข้างล่างด้วย และนี่ก็คือเมนูของทุเรียนนิซึมคาเฟ่นะคะ มาเร็วมากเลยเราเดินแวะถ่ายรูปแป๊บเดียวพอขึ้นมา เอ้า มาเสิร์ฟแล้วอะเต็มไปหมดเลย
เต็มโต๊ะเลย
ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรน่ากินบ้าง อันนี้จะเป็นอะโวคาโดทุเรียน อันนี้คือกาแฟเนาะเราก็ราดไปอย่างนี้เลย
หอมไหมคะ
หอมมาก
พี่จูนและอันเนี้ยเป็นพิซซ่าทุเรียนแล้วเขาอ่ะมีเนื้อทุเรียนอยู่ข้างบนด้วยนะ
น่ากินมากเลย แล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะ
มันเป็นน้ำกะทิอ่ะเขาให้เอาไว้ราด
อ๋อราดลงไปบนพิซซ่า
ใช่
โอ้โห จุกๆเน้นๆ
ฉ่ำ มา
ไป
ก
น่ากินมาก
มันคืออะไร
อันนี้จะเป็นยำทุเรียนกุ้งสด ซึ่ง
อืม
ของคาวกับทุเรียนมันจะเข้ากันหรอ
แล้วมันจะเข้ากันไหมเนี่ย
อร่อยมาก
มันเข้ากันไหมเนี่ย
คือความหวานมันของทุเรียนอ่ะ ผสมกับน้ำยำอ่ะ
อืม
ซึ่งมันแบบพอดีเลิศเมนูเนี้ยใครมาต้องสั่ง อันนี้เป็นทุเรียนครีมมี่
อะไรอีก
ก็จะเป็นทุเรียนปั่น แล้วก็ top ด้วยทุเรียนทอด เป็นเกล็ดทุเรียนทอดก็คือแบบ ทุเรียนเน้นๆ ทุเรียนแล้วทุเรียนอีก
อ๋อ
แล้วเมนูต่อไป
อ้าว
เอ้ามาพอดีว้าว
โห
ว้าวว้าว
โห
อันนี้เป็นบิงซูทุเรียน ตัวเนื้อบิงซูก็เป็นทุเรียน แล้วก็ top ด้วยทุเรียนที่เป็นเนื้อทุเรียนอีก แล้วก็ top ด้วยเกล็ดทุเรียนทอดอีก ราดด้วยน้ำกะทิ นัวๆ ไม่ต้องคิดถึงแคลอรี่เลย คิดถึงความอร่อยก็พอ เมนูนี้เมนูเด็ดเลย เด็ดของเราเลย ชื่อว่า
โทสทุเรียน
โทสทุเรียนเนี่ย toast ทุเรียนอ่ะคือข้างในมันก็จะเป็น toast ขนมปังเนาะแล้วก็เป็น top ด้วยเนื้อทุเรียนสดแล้วนอกจากนั้นก็คือนี่มีไอศครีมทุเรียนมาด้วยคือเราอ่ะเอาขนมปังจิ้มไอศครีมกินก็ได้หรือว่า น้ำกะทิแล้วก็คือราดลงไป อันนี้ขนมปังอ่ะ เราจิ้ม
จิ้ม
ไอติมเลยจิ้มเลย
อืม
ไปกินก่อนได้ปะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อ
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มอะไรอุ้มอย่าเพิ่งอิ่มเลยยังมีชาบูอีกโหร้านนี้เมนูเขาเยอะมาก
โอ้โห แน่นมาก
มีชาบูอีกลุกขึ้นมาจ้า
ตาย สู้
เซตนี้เป็นชาบูหมู
สู้สิ
จุกๆ
แล้วข้างหน้าล่ะ
เนื้อต่างๆที่เรียงรายอยู่หน้าเรานี้จะตกไปอยู่ในท้องของเราเร็วๆนี้
แล้วก็มีปิ้งย่างด้วยเนาะยากินิกุ
ใช่แล้วเนื้อเนี่ยเราสามารถจุ่มกับน้ำซุปก็ได้หรือเราจะมาย่างบนเตาก็ได้ของอุ้มน้ำซุปอะไรอ่ะ
เริ่มจาก อ๋อนี่ของอุ้มเป็นซุปน้ำดำ
ของพี่เป็นนี่ซุปทงคตสึเราก็อ่ะเอาหมูก่อนเอาหมูก่อน
กลิ่นหอมมาก
หมู แกวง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 
ลองย่างก่อนละกันอันนี้เป็นเนื้อ ชิ้นเบ้อเริ่มอยู่นะ โอ
อื้ อร่อยมาก
สักอันละกัน
อร่อยมากต้องบอกว่าใครที่เป็นสายเนื้อต้องชอบ
โอ
เนื้อเขาดีมากเลย้อ่ะดูเขาแล่ดิคือไม่บางเกินไปกำลังพอดีเราย่างบนเตา
มีคนบอกว่าโรยเกลือแล้วมันจะอร่อยขึ้น
จริงหรือเปล่า
ว้าว หอมมากเลยอ่ะ
อือหือ
รสปะ
ละลายในปากอันนี้ละลายในปากอันนี้ลวกปากโอเค ดี เนื้อดีหมูดีน้ำซุปดีน้ำจิ้มดีร้านดีทุกอย่างดี confirm ต้องมาลองกันนะคะคือเราอยู่กันมาตั้งแต่แบบว่าเที่ยงยันบ่ายยันเย็นจนเนี่ยได้ยินเสียงกองแกงกองแกงว่าพนักงานปิดร้านแล้วพนักงานปิดร้านจนแบบจะกลับบ้านแล้วอ่ะแต่เรายังกินกันอยู่เลยก็คือต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดมาร้านเนี้ยคือแบบ อิ่มครบจบในร้านเดียวอ่ะมีทั้งอาหารญี่ปุ่นเป็นเซตเป็นซูชิซาซิมิ พักของคาวมาแป๊บหนึ่งมาทานของหวานเป็นเมนู
บิงซูเนาะ
ของหวาน ทุเรียน
สมูทตี้ต่างๆทั้งโทส
บิงซูใช่คือตัดคาวแป๊บพอกินคาวแล้วอ่ะมันต้องกินหวานพอกินหวานปุ๊บต้องกินคาวอีกคือพออยู่ไปอยู่มาปุ๊บมื้อเย็นแล้วไง
สูตรไหนเนี่ย
มื้อเย็นแล้วก็มาต่อชาบู
อ๋อ ก็ต้องปิ้งย่างชาบูกันหน่อยเนาะ
ใช่แล้วคือแบบอ่ะเลือกได้เลยจะเอาชาบูหรือเอาปิ้งย่างเอาอะไรเลือกได้หมดอิ่มครบจบในร้านเดียวต้องมานะคะทุเรียนนิซึมคาเฟ่แอนด์ Nigiwai Group Official อยุธยา บ๊ายบายวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายอิ่ม
ขอไปกินก่อนนะ กินก่อนอย่าเพิ่งอิ่ม
เอาอิ่มแล้วมั้ง
เต็มเลยจะไปอิ่มได้ยังไง
กินก่อนก็ได้
เพลิดเพลินกับอาหารญี่ปุ่นและคาเฟ่สุดหรูที่จังหวัดอยุธยาแล้ว ต้องมาต่อที่วัดพระราม แต่งชุดไทยตามรอยละครพรหมลิขิต ละครสุดฮิตแห่งปี 66 สถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น และเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่โตกว้างขวาง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1912 ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะแบบละโว้ นับว่าเป็นการซึมซับบรรยากาศของอยุธยาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ